สวัสดีครับ
อุ้ยเหี้ยยิงทำเหี้ย
หอนอ่ะ
อะไรแย่กันเนี่ย
สู้กันเลยละกันสู้กันเลย
ไม่หวัดดีเลยเนาะ
ช้าอยู่ได้
ถ่ายถ่ายคลิปแล้วมันแหลกกว่า
ไอ้หวัดดีหวัดดีก็หวัดดีอายุก็ด้วยไม่หวัดดีเลย
เดี๋ยวเก็บมาให้นะ
เสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ยค้าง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 
ไปเลยระเบิด
ทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ชักช้าลีลา
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดิ อัดคลิปอยู่
แฮมผมเห็นนะครับ
แช่
ตัดเยอะแยะเลย
เดี๋ยวจะลง YouTube นะ
หนามึงรู้ได้ไงวะ
อ่ะ
ได้มีดกันไปแล้วนะ
ลูก ใส่
อุ้ยเกือบโดน
บอลบอลอยู่ไหนอ่ะบอลรอในฐานบอลได้ไหม
น่ะไอสัตว์โปรมอง
มึงไปไหนนะ บอลบอลมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เย็น
หาไม่เจอเลยสักคน
อะไรคะ
ใจเย็นเย็น อร่อยใจเลยแล้วแจงขึ้นขึ้นมาด้วย ฮัลโหลไม่ใช่งานเอ๊ะงานไม่ได้
โปรมองไหนวะเปิดมั่งมาเปิดเป้ามือหมูกินกินแล้วก่อน
เงินสามสิบ
เลือดเหลือหกว่ะ
อุ้ย
อาวุธคว้ากับอะไรมัน คืออะไรวะ ตายหมดเลยอ่ะไม่ใช่ยี่สิบนาที ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไร
จะหมดเวลาแล้วนะ
โอเคอัดจนจบเกมเนี่ยแหละ
ฮัลโหล
อัดจนจบเกมอ่ะ
อย่าวาอย่าวา
เนี่ยบอสี่นาทีนะ
กันอย่างเดียวโอ้โห
เคน
มาร์ควาร์ปเฮ้ยตังมาร์ควาร์ปตัง
ต้องลุมอะไรต้องลุม ทาทำอะไรไม่ได้แล้วต้องลุมนะ
โบอสตอนนี้อัดคลิปอยู่โบอส ไม่นะไง
มีหมูตันด้วยแน่ทา
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยกากโบมอง
มีคนใหม่มา
เล่นธรรมดานี่แหละผมไม่เขาบอกไม่ได้โปรมองเว้ยเขากำลังเดินเข้าไปยืนเลงรอเลยอะ
ขอกินกัน
โหพี่เกณฑ์เขาโหดจริง
อืม
ๆเราเนี่ยเล่นกากเราเล่นกาก
คือใครเล่นกากกันบ้างเนี่ย
เรา
กากสัตว์นะเว้ยไม่ใช่ธรรมดา ไอ้หมากวาเว้ย เรียนไอ้หมาก็วางมา
ไม่เอาแล้ว ยอมแพ้พี่เกมเลยอ่ะ
ไอเคนยิงหัวไอเคนไม่ตายเว้ย ไอเคนบอกหลุดแล้วแค่เนี่ย
ไปนะพี่กลับบ้านนะ
โอเค โอเค โอเค
โอเคบายพรุ่งนี้เจอกัน
ยังไม่ได้แก่
bye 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 พรุ่งนี้เจอ ไอ้ ไอ้เหี้ยระเบิดเขาวะ
ห้องว่างยัง
อีกอีกสาม
ว่างแล้ว
ว่างแล้ว
นาที
ถ้ามันโดนเตะออกแคนนะ
ไม่รู้
กูก็ไม่มีแขน
เขาไม่โดน
จี เอ็ม ส่งกับตัวละครมาให้เหรอ
ก็ดีอ่ะ
ทำไมเขาไม่ตัวละครวะโบท
ส่งตัวละครสีน้ำเงินมาให้
เฮ้ยอัดคลิปนี้ลง YouTube นะ
ยังดีกว่าเจมันไม่ให้อ่ะ
โอเคไหม
อาจจะ
อัดคลิปนี้ลง YouTube นะ
อู้ได้แค่เลย
มาบอกเข้ามาบอกเข้ามา
แป๊บหนึ่ง
รู้ซะแล้วตัววิ่งอยู่สามวิ ตัวไม่รู้ซะแล้วตัวตัววิ่งตั้งห้าวินะเว้ย
โหจะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว
เหลืออีกกี่นาทีอ่ะ
มันจะนำมันจะตามแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาเข้ามา
เหลืออีกสองนาทีสามสิบวิ
โอ้ยไม่ไหวเอาแหลกจริงๆเลยคิดเนี่ย
ไผ่อยู่สีอะไรอ่ะน้ำเงินหรือแดง
สีน้ำเงิน ที เอ สองห้าสี่หกอ่ะ
แล้วเบิร์ดอ่ะ
เบอร์อยู่สีแดงเคอยู่สีน้ำเงิน บอกแต่คนแบบโหด
เองต้องอยู่สีแดง
ทำไมอยู่สีน้ำเงินกันหมดเลยวะ
เอออยู่สีน้ำเงินไม่ได้
ไม่กับอะไรไม่บอกคนละกากบอก
หน่อยแม่บอกแล้วเชื่อเขายัง
อยากอยู่สีน้ำเงินมั่งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราแพ้
เอาบอสดูดิครับบอสบอสดูดิครับ ไอ้ไอ้หัวตะไนเอ้ย
เอาจริงแล้วนะโคจริง
ยังไม่ทันเดินเลยโดนยิงตายแล้ว
ไปแช่
โอ้โห แม่งพาย
ไม่
อุ้ยอุ้ย
โหด
อุ้ยเอายังไงอ่ะ
เอาคนที่หาไว้ว่าเกียร์นะถูก
โอ้ โหเล่นแต่หัว นี่แหละเรา
เฮ้ย ใครแม่งยิงจากหลังวะ โอ้ยมันจะตามไปแล้ว
ตังมันยิงไหนวะ
มันจะตามไปแล้วบอส เล่นดีๆหน่อย
กูเล่นแต่หัวมันก็ได้ไวโบสไอ้เอ็มไอ
กูก็เกือบตายละ
เอ้ยโห
ไอ้เกมคนไหนว่าเกม
ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะบอมมีหน่อยบิลลี่
โอ้โห เคนโหด
ไป
ก็มาก่อนกูสู้มึงไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย
นี่คิดอยู่ แต่ไม่บอกว่า
โอ้โห
เซิร์ฟเรือมา ห้องห้าสาม
รู้เล่นอะไร
ทำไมแค่เหมือนเล่นรหัสใหม่เลย
หนึ่งหนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
ต่อยสไนหน่อยใครสไนสไนแม่ป้าอะไร
นี่เขาสมัครใหม่ รหัสรหัสนี้สมัครใหม่บอกแล้วสมัครใหม่ได้ปืน
ขอสไน สไนแม่ป้า
เอ้ยมันปิดห้องมาแล้ว
อุ๊ยตังดีกว่า
โปรไม่งออกไปได้ที
อ๋อน้องมันฆ่าตัวตายอ่ะ
อี
เก้าวิครับ
กูสู้แม่งไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ถูกนำแล้วอ่ะ
ก็กลับไปนั่งเล่นไมน์คราฟหนุกกว่าเลย
ยิงด้วยโบทนั่งได้ไหม
เออนั่นแหละเรา
มันเต็มแล้วมันสิบแล้วสิบห้อง
โหสู้ไอ้บอลไม่
คือกูยิงไม่เคยโดน
แล้วเลย
ได้ว่ะ
หัวเลยไง ใช้ทานน่าจะโดน
เข้ามายิงโบ๊ท
เฮ้ยตังเราจบตอนนี้เล่นไมน์คราฟกันเปล่า
เออได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งพูดอะไรกันดิอัดคลิปอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้า หน้าหน้า ที่หนึ่งคือใครก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
ที่หนึ่งมาจากนัวที่หนึ่งวี
ที่โหลคือเรานะ
ไอ พี พอถุย
เออ
เพื่อ
เห็นไหมเบิร์ดเห็นไหมเราแหละเห็นไหม
มีของให้ครับทุกคนแปะ
อุ้ยอะไรมันผูอะไรมันบินมา
โหอะไรเนี่ย
โอ้ยหัวแตกมาหัวแตกกลับครับโอ้โห
โหยิงหลังแล้วก็มาเจอข้างหน้า
โอ้มี sniper นะอย่าอย่างว้าวเลย
ไอเชนไม่หัวแตกอีกอะเอ็ม
เฮ้ยครับท่าน
ไม่ลืมเอามาให้อ่ะบอลขอโทษ
ที่สองเลย
เยี่ยมได้ได้ได้ตั้งหลาย วี เอส พี เนี่ย
อะไร